สวัสดีครับนักเรียนนะครับนักเรียน คงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์มาแล้วใช่ไหมครับหุ่นยนต์แบบนี้นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์แบบนี้นะครับนักเรียนเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วคนไทยก็สร้างได้ ถ้ายังไม่ทราบนะครับวันนี้คุณครูจะเล่าให้ฟังนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับชื่อว่าหุ่นยนต์ดินสอนะครับ ถูกพัฒนาโดยนักประดิษฐ์ชาวไทย ชื่อคุณเฉลิมพลปุณโณทกนะครับ ซึ่งเกิดจากการรวบรวมแนวคิดจากการไปประกวดแข่งขันสร้างหุ่นยนต์ในทั่วโลก มาสร้างเป็นหุ่นยนต์ดินสอตัวนี้นะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ดินสอนี่นะครับพัฒนามาสำหรับดูแลผู้สูงอายุ มีเป้าหมายเพื่อการลดความเสี่ยงด้านสุขภาพ และเพิ่มความสุขในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุ และผู้ป่วยด้วยนะครับ หุ่นยนต์ดินสอมีระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ หุ่นยนต์ดินสอมีความสามารถหลากหลายด้านครับเช่น สามารถวิเคราะห์ภาพผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยบนเตียงในช่วงเวลากลางคืน สามารถจดจำนะครับและสังเกตกิจวัตรประจำวันต่างๆของผู้สูงอายุได้ นอกจากนี้นะครับยังสามารถชวนฟังเพลงและทำกิจกรรมต่างๆรวมทั้งสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวบรวมข้อมูล และรายงานผลให้แพทย์ทราบได้อีกด้วยนะครับ หุ่นยนต์ดินสอนี้นะครับเป็นตัวอย่างความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมนุษย์นะครับ มนุษย์ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาพัฒนาสิ่งต่างๆเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น ครับเด็กๆแล้วนักเรียนคิดว่านะครับการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยเกี่ยวข้อง กับการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้าง ถ้ายังนึกไม่ออกนะครับครูขอยกตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ ใช่แล้วครับมันก็คือโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนั่นเองนะครับ แต่กว่าจะมาเป็นโดรนเจ๋งๆแบบนี้นะครับเด็กๆคิดว่ามันมีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วนะครับจุดเริ่มต้นของการประดิษฐ์อากาศยานไร้คนขับเริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 โดยจุดประสงค์ของการประดิษฐ์ เพื่อใช้ในการทหารนะครับเช่นการสอดแนมนะครับหรือว่าการทิ้งระเบิดนะครับต่อมานะครับมนุษย์ก็ได้ดัดแปลงต่อยอดทางความคิดนะครับโดยใช้อากาศยานไร้คนขับ ในการใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆนะครับเช่นการสำรวจนะครับแล้วก็การเกษตรนะครับ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมครับเด็กๆอยากมีไว้ใช้ที่บ้านสักเครื่องแล้วนะครับเนี่ย เด็กๆจะเห็นว่านะครับกว่าจะเป็นโดรนที่เราใช้กันเนี่ยนะครับ มันผ่านกระบวนการในการพัฒนาและต่อยอดทางความคิดกันมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูอยากให้เด็กๆลองหาข้อมูลดูนะครับว่าการที่เราพัฒนาอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อะไรบ้างนะครับ แล้วความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เอามาใช้เนี่ยมันสำคัญต่อการพัฒนาโดรนยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เด็กๆเริ่มทำกิจกรรมได้เลยครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ เด็กๆสามารถหาข้อมูลได้หลายช่องทางนะครับ เช่นนะครับ สืบค้นจากแหล่งต่างๆนะครับ ได้แก่หนังสือนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการระดมความคิดจากหลายๆคนนะครับ พูดคุยกัน หรืออาจจะใช้การสอบถามผู้ที่มีความรู้หรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับ หวังว่าคงสืบค้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองดูผลการสืบค้นดูสิครับว่า ระหว่างสิ่งที่นักเรียนสืบค้นมากับสิ่งที่คุณครูสืบค้นมานั้น มันจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง เราลองไปดูกันนะครับ ครับจากการหาข้อมูลของคุณครูนะครับ การออกแบบอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรนเนี่ยนะครับ มีการประยุกต์ใช้และผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เข้าด้วยกันหลายด้านเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ส่วนปีกนะครับประยุกต์ใช้หลักการของใบพัดของเครื่องบินนะครับที่ทำให้เกิดแรงพยุงนะครับทำให้โดรนลอยในอากาศได้ ส่วนตัวถังนะครับประยุกต์ใช้ความรู้ทางด้านวัสดุศาสตร์นะครับคือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่มีความแข็งมีน้ำหนักเบานะครับทำให้ลอยอากาศได้นานนะครับโดยใช้พลังงานน้อยมากนะครับและสามารถทำให้บินได้นาน และหากเกิดอุบัติเหตุตกลงพื้นนะครับก็สามารถทนทานต่อการเสียหายได้ นอกจากนี้นะครับยังประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในของกล้องดิจิตอลนะครับที่มีขนาดเล็กนะครับเพื่อให้สามารถบันทึกภาพในการสำรวจข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการได้นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าแค่เจ้าโดรนเครื่องเดียวเนี่ยนะครับก็รวมเทคโนโลยีไว้มากมายแล้วนะครับ คุณครูอยากให้เด็กๆ ลองไปฝึกสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวอื่นๆด้วยนะครับแล้วลองมาแชร์กันนะครับ ครับแล้วเด็กๆจะรู้ว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญมากและอยู่ใกล้ตัวของเรานี่เองนะครับ ครับนักเรียนซึ่งจากกิจกรรมในวันนี้นะครับ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะครับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับสำคัญมากต่อการสร้างสรรค์เทคโนโลยี นักเรียนลองตอบครูหน่อยได้ไหมครับว่า วิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรอีกบ้างครับ ใช่แล้วครับ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างมากต่อการดำรงชีวิต ทำให้มนุษย์มีความสะดวกสบายและมีความปลอดภัยมากขึ้น ตัวอย่างเช่นนะครับ การใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ในการสร้างแขนกลที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตได้ การออกแบบและผลิตรถยนต์นะครับที่ทำให้เราสามารถเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น หรือการมีกล้องวงจรปิดนะครับที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้นะครับเด็กๆ มนุษย์ยังใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ในด้านอื่นๆอีกนะครับ เช่นการผลิตยารักษาโรคที่มีความสะอาดรวดเร็วและปลอดภัยขึ้น และการผลิตไฟฟ้านะครับให้เพียงพอต่อความต้องการของเราอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ จึงมีความสำคัญมากต่อการพัฒนาเทคโนโลยี และในทางเดียวกันนะครับ การที่มีเทคโนโลยีดีๆนะครับก็สามารถนำกลับไปพัฒนาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้เช่นกัน จึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และต่อยอดเป็นเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกใช่ไหมครับกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูคงต้องลาไปก่อน แต่ก่อนจะจากกันนะครับ เด็กๆจงอย่าลืมว่าอย่าหยุดตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา สวัสดีครับ